สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility กู้เพื่อสู้ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก SCB เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
จุดธูปอธิษฐาน
ครับ
ขอพรพญามุจลิน
ค่ะ
แล้วเราก็จะเข้าไปลอดถ้ำในถ้ำมุจลินมีเป็นรูปของมนุษย์ด้วยเป็นรูปของพญานาคด้วย
ครับ
เข้ามาในถ้ำก็จะเจอพญานาค พญามุจลินแล้วก็เป็น
โอ้
ตอนเป็นมนุษย์
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์แล้วก็ไปบวชไง พอไปบวชปั๊บมันนอนหลับแล้วมันกลายเป็นพญานาคพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานบวชไม่ได้ พญานาคก็บอกว่าเขาบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนต่อไปใครที่จะบวชให้เรียกว่านาคผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาตั้งใจอยากจะบวช
ค่ะ
ครับโอ้โหข้างในสวยงามจริงๆอ่ะด้านหลังนี่นะฮะ
เออ
ด้านหลังนี่ก็เป็นถ้ำที่อยู่ของข้างในก็มี
นี่ไง
โอ้โหมีข้างในนั้นอีกคุณผู้ชม
ข้างใน
โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยฮะ
ถ้ำพญานาคมุจรินเป็นถ้ำที่มีความงดงามวิจิตรการตา จัดแสงสีภายในถ้ำและยังมีรูปปั้นพญานาคสวยงาม ให้คุณผู้ชมสามารถเข้ามาถ่ายรูปอัปเดตกันได้ด้วยล่ะค่ะ
อันนี้ต้องออกแบบก่อนไหมฮะหลวงพ่อหรือหลวงพ่อบอกเขาไปว่าอยากได้ประมาณอย่างนี้
ก็ บอกเขาบอก ใช่ใช่ บอกเราให้เขาทำอยากได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเขาก็ทำ
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
สวยจริงๆสวย
แม้
สวย
มาก
กระทั่งมนุษย์อะไรต่ออะไร
มากอ่ะ
ๆ
ตรงนี้ก็เป็นเสาที่ยืนข้างบน
ครับ
พระปาง
โอ้
ค่ะ
โหรับรู้ได้ถึงความขลังเลย สุดยอดสุดยอด
และภายในถ้ำพญานาคมุจรินนี้ ก็สามารถที่จะสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรกันในเรื่องของโชคลาภเงินทองเป็นหลัก เพราะภายในถ้ำจะตกแต่งไปด้วยทรัพย์สมบัติเพชรนินจินดาตระการตาเลยล่ะค่ะ
โอ้สุดยอด
งดงามมากอ่ะ
ยอด
สาธุ
โอ
ส้วยจริงๆ สวยมาก
นี่
หลวงพ่อฮะคือ ตามจินตนาการที่วาดเอาไว้ตอนแรก กับสิ่งที่ออกมาเหมือนเป๊ะเลยไหม
เหมือนที่นึก
สวยจริงๆสวยจริงๆ
มันมาอย่างนี้แหละให้ทำอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้แล้วก็นี่ก็ ปู่กับย่าเอาหางไฟกันแล้วก็เนี่ยมองทางนู้นก็เห็นเป็นวิวทางนู้นมองทางนู้นก็เห็นเป็นวิวทางนี้
ครับ
รู้สึกว่า คนนั้นจะเอาเปรียบเราทุก
ตลอดนะเขาจะปล่อยให้ผมเดินคุยแล้วเขาก็จะลูบขอพร
เรา เขา จะได้เอาจะได้มากกว่าเราอะไรเงี้ยลักษณะ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรฮะหลวงพ่อครับเพราะว่าสุดท้ายผมก็จะมาเกาะขอบุญเขาอีกทีหนึ่งสิ่งที่เขาทำไปจะต้องตกมาสู่ผมด้วยครับผมสาธุ เอาละฮะเรามาส่วนของบริเวณพระนอนแล้วนะครับ
ค่ะ
สาธุ
นะฮะ นี่ผมสะดุดตรงนี้ก่อนเลยอ่ะ ทำไมถึงเหมือนเป็นมังกรคายนาคออกมาเหรอฮะ
โอ้
ตอนนี้แบบคล้ายๆว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์ที่คนจีน ชอบ
ครับ
แล้วก็พญานาคนี่เป็นสัตว์ที่คนไทยชอบ
ครับ
เป็นสัตว์จีนกับไทยรักใคร่เล่นกัน
อ๋อ
อ๋อเล่นกัน
สามัคคีเล่นกันสามัคคีกัน
พระนอนวัดดอนขนากหรือพระศรีสักยมุนีโคดมปางไสยญาติขนาด 19 เมตร ด้านบนเศียรปกด้วยพญามังกรสีขาวสวยสะดุดตา ลวดลายวิจิตรงดงาม ส่วนบันไดทางขึ้นทั้งสองฝั่ง เป็นรูปปั้นมังกรคายพญานาค เป็นสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ สามารถเดินขึ้นไปกราบสักการะ และชมความสวยงามที่ด้านบนกันได้เลยค่ะ
สาธุเจริญพรญาติโยม ตรงนี้ก็เป็นพระนอน ปางสีหไสยญาติพระพุทธเจ้าจะนอนแค่สี่
ฮะ
ค่ะ
แล้วพระพุทธเจ้าจะทำพุทธกิจวันหนึ่ง5 อย่าง 1 ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะ ตอนเช้าจะออกบิณฑบาต 2 สายันเหธรรมเทศนังตอนเย็นจะสอนญาติโยม 3 ปเทโสภิกขุโอวาทังค่ำคืนสอนภิกษุ 4 อัทรเตเทวปัญหนังเที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดา เพราะเป็นอาจารย์ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายช่วงสุดท้ายก็ตรวจดูเวนยสัตว์
ครับ
อืม
ใครมีบารมีอยู่ที่ไหนท่านจะไปเร็วดุจเหยียดแขนกลับเร็วดุจหดแขน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ให้เราเอาชนะตัวเราเอง
ครับ
สอนดี ศัตรูที่ร้ายกาจคือตัวเรา
ค่ะ อ๋อ
มิตรที่ดีที่สุดคือตัวเรา
โอ้โฮเชื่อไหมว่า2สัปดาห์ที่เราได้มีโอกาสมาที่วัดดอนขนากนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลวงพ่ออะพาเราเดินไปตามจุดต่างๆให้ข้อคิดให้ความรู้ให้คติธรรมเยอะมากแล้วหนูเห็นเนี่ยเดินๆในวัดอะค่ะเหมือนมีคนที่เขาเหมือนมาบวชชีพราหมณ์
เป็นแหล่งเลยเป็น
อืม
เออ
แหล่งเลย
ใส่ชุดขาวเนาะเต็มไปหมดเลย
ใส่ชุดขาวกันเนี่ยเป็นชีพราหมณ์ที่นี่คือเปิดรับอะไรยังไงคะหลวงพ่อคะ
เปิดรับเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่14ของจังหวัดนครปฐมอาจารย์อยากจะฝาก
อา
ครับครับ
ว่าให้เขามาบวชชีพราหมณ์ที่วัดนี้มาได้
ค่ะ
เพราะว่าเปิดทั้งปี
อืม มาได้ทุกวัน
อ๋อ
ทุกวันเปิดทั้งปีเลย6 โมงเช้าก็ประมาณก่อน6 โมงเย็น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าที่วัดนี้จะจัดงานใหญ่ฉลองพระนอน
ค่ะ
ทำบุญวัด117 ปี
ครับ
วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ตรุษจีนปีหน้า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยากจะสอนให้คนไทยเราที่นับถือศาสนาพุทธในฐานะที่อาตมาเป็นพระภิกษุเป็นพี่ ก็อยากจะบอกว่าให้เราหัดพูดเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
พูดว่า นิมนต์พระสงฆ์มาถวายภัตตาหารเช้ามาถวายภัตตาหารเพลให้ตัดคำว่าเลี้ยงพระออก
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงพระมันเท่ากับไก่อะ
ครับ
อ๋อ
เท่ากับไก่
มันฟังมันแปลกๆนะฮะ
เจ้าค่ะ
เท่ากับไก่เท่ากับแมวอ่ะ
ค่ะ
มันตกต่ำต้อง
ครับ
อ๋อ
ถวายภัตตาหารเช้าถวายภัตตาหารเพล
ฝากระวังแก้ไขกันหน่อย
ฝากวางแก้ไขหน่อยขอแก้ไขหน่อย
โอ้ยสาธุสาธุสาธุนะเจ้าค่ะนะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับสาธุครับ
สาธุเจริญเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
พระอาจารย์ โอ้ มาที่วัดดอนขนากแล้วมีความสุขมาก
สาธุ
เนาะ
เดี๋ยวจะต้องมาอีกเพราะที่มูเยอะเมื่อกี้นี้เนี่ยมูไปก็ คิดว่าต้องได้และเดี๋ยวเราต้องกลับมากราบขอกราบพระอาจารย์หน่อย
สาธุ จ้าอายุยืนสุขภาพดีรวย
ครับ สาธุครับ
สาธุสาธุ
นะคะบอกเลยมาวัดดอนขนากไม่อยากกลับบ้านนะพี่ก๊อฟ
จริงคุณผู้ชมต้องมานะผมขอยืนยันตรงนี้
รู้สึกว่า คือบรรยากาศดีมาก
จริง
แล้วก็ทุกอย่างคือร่มรื่นสงบนะแต่ก็สวยงามด้วยอ่ะ
คือ คุณสามารถจะมาปฏิบัติธรรมแบบมีความสุขร่มรื่นแฮปปี้และมาได้ทั้งครอบครัวผมบอกอย่างนี้เลย
จริงและเรามาได้นี่แน่นอนเราก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เราได้พาคุณผู้ชมมาที่นี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กราฟ
ชวง
คุณผู้ชมครับ
เน่
เป็นไงเหมือนจะไปล่อวัวกระทิง
ไม่ใช่เลยนี่เราแจกคุณผู้ชม
นะฮะ
เสื้อคุยยกบ้านมูยกสยาม
ต้องเข้าไปที่ไหนแฟนเพจเนาะ
สวยเท่อย่าบอกใครเข้าไปที่แฟนเพจได้เลยนะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันอาทิตย์นะคะบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 นะคะกลับมาพบกับเราสองคนเบญจพลชนรัศมีนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยยกบ้าน
มู
มูยกสยา
ยกสยามหลังๆวางยาบ่อยมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ม
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ บอกรักแม่ด้วยเซตแห่งรักจากไทยทิปในราคาพิเศษช่วง Early Bird พร้อมจัดฉลอมฟรีถึง 7 สิงหาคมนี้ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook และ Instagram โปรโมชั่นถึง 12 สิงหาคม 2566
เรามาเปิดรายการกันตรงเสาชิงช้าแบบนี้แปลว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาที่วัด
สุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
วัดนี้เป็นจุดศูนย์กลางของพระนคร
ที่เขาเรียกกันว่าสะดือเมือง
หรือหัวใจพระนคร
มีปัญหาเรื่องของความรักเขาเชื่อว่าเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรก็มาขอขมากันตรงนี้
มาขอขมากันตรงนี้
เองมีหวังเลยเว้ยเพื่อน
ได้เลยพี่ชาย
อมรินทร์ทีวี